สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการกรุณา Talk to me นะคะ วันนี้ดิฉันจะพาไปคุยถึงเรื่องเงินเงินทองทองที่เกี่ยวข้องกับการเสียภาษีของพวกเรานะคะ ที่คุยเรื่องนี้ก็เพราะว่าในปีนี้นะคะ กรมสรรพากรบอกค่ะว่า การจัดเก็บภาษีนั้นต่ำกว่าที่ประมาณการเอาไว้ แล้วก็จะมีการออกมาตรการต่างๆ เพื่อที่จะดึงให้ภาษีนั้นมาอยู่ในระดับที่สามารถที่จะทำงบประมาณรายได้รายจ่ายได้อย่างไม่มีปัญหานะคะ และหนึ่งในระบบที่จะมีการนำมาใช้ก็คือ Global Geographic Information หรือว่า จี ไอ เอส นะคะ ซึ่งก็จะเป็นระบบที่จะใช้ดาวเทียมในการที่จะสแกนบ้านทุกหลังนะคะว่าบ้านหลังใดมีแนวโน้มที่จะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็อาจจะไม่มีการเสียภาษีบ้างนะคะ นอกเหนือจากนี้เราก็จะมาคุยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปการเมืองคนหลายคนอาจจะบ่นนะคะว่าปฏิรูปการเมืองทำไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่ปฏิรูประบบการจัดเก็บภาษี วันนี้กรุณา Talk to me ดิฉันพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมสรรพากรกับข้อสงสัยทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันได้เรียนเชิญท่านอธิบดีกรมสรรพากรคุณสุทธิชัยสังขมณีมานั่งพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าในช่วงต้นปีจนถึงขณะนี้นะคะ การเก็บภาษีของเราได้ต่ำกว่าที่ประมาณการไว้นะคะฉะนั้นจะมีมาตรการอะไรในการที่จะทำให้เม็ดเงินที่ได้มาจากการเก็บภาษีจากประชาชนนั้น มีจำนวนที่เท่าหรือว่า พอๆกับที่ประมาณการเอาไว้นะคะ เพราะว่ามันหมายถึงการที่เราจะต้องคงรายรับรายจ่ายของประเทศให้มีความสมดุลกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะคะว่าการบริหารจัดการภาษีเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญของการปฏิรูปการเมืองและปฏิรูปประเทศด้วยจะมีแนวทางยังไงนะคะ วันนี้ท่านอธิบดีสุทธิชัยอยู่ในห้องส่งกับดิฉันค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่อ่านข้อมูลและใจแป้วนะคะเพราะว่าตามรายงานข่าวเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเก็บภาษีได้น้อยลง
ครับ อือฮึ
ต่ำกว่าที่คาดการไว้
ครับ
น้อยลงเยอะไหมคะท่านแล้วจะมีผลยังไงต่อการเอ่อเรียกว่างบประมาณรายจ่ายรายรับของรัฐหรือเปล่าคะ
รายจ่าย ครับ ก็เรียนเรียนให้ประชาชนคลายความวิตกกังวลนะครับว่า
ค่ะ
ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่า มันเกิดสถานการณ์การเมืองแบบนี้
อืม
นะครับการชะลอตัวของเศรษฐกิจการลงทุนต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
ระมัดระวัง
คนไม่ค่อยกล้าลงเงินใช่ไหมคะค่ะ
คอย คอยเฝ้าดูสถานการณ์ว่ามันมันจะจบหรือว่ามันจะออกไปในทิศทางใดนะครับเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เลยทำให้ จี ดี พี ของประเทศเนี่ยลดต่ำลงไปจาก เดิมที่เคยประมาณการไว้เมื่อปีงบประมาณห้าหกนะครับว่า
ค่ะ
จี ดี พี จะโตอยู่ที่ประมาณสี่
อืม
นะครับแต่พอในสถานการณ์ปัจจุบันปรากฏว่า จี ดี พี เนี่ยต่ำไปกว่าสองนะครับ
ขอความรู้ท่านนิดนึงเวลาชาวบ้านฟังเนี่ย
ครับ
จี ดี พี มันคืออะไร
ฮะ
แล้วก็สี่ลงมาเหลือสองเนี่ยมันกระทบเงินในกระเป๋าเรายังไง ท่านลองยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ คือคือมันมันเป็นรายได้มวลรวม
ค่ะ
ของประชาชาตินะครับที่
คือเฉลี่ยต่อหัว
เฉลี่ยใช่ไม่ใช่เฉลี่ยต่อหัวเป็นเรื่องของเอ่อการประเมินในเรื่องจริงๆแล้ว
ค่ะ อืม
จี ดี พี เนี่ย มันตัวเลขเนี่ยมันต้องมาจากแฟกต์ ที่มันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมันก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ
วัด ค่าที่แท้จริงของมันได้แต่ในในขณะนี้เองเนี่ย จี ดี พี ของเราก็เป็นตัวเลขประมาณการประมาณหนึ่งนะครับที่โดยทั่วๆไปก็จะใช้ตัวเลขที่ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารทางการเงิน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ไอ้ จี ดี พี ที่มันสูงหรือมันต่ำเนี่ยมันเกี่ยวกับปากท้องของประชาชนเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของการบริโภคนะครับเรื่องของการ ตื่นตัวของเศรษฐกิจต่างๆนะครับถ้าเศรษฐกิจดี จี ดี พี มันก็จะโตตามเพราะเนื่องจากว่ามันมีรายได้เกิดขึ้นมามีการบริโภคมากขึ้นนะครับอันนี้คือคือสิ่งที่มันเกิดตามธรรมชาติของมัน
ค่ะ แปลว่าจากสี่มาเหลือสองเนี่ยกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันลดความคึกคักไปครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
นะครับ ถูกต้องฮะถูกต้องเพราะฉะนั้นในการจัดเก็บภาษีในขณะนี้เนี่ยถึงแม้จะต่ำกว่าประมาณการก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเราดู จี ดี พี ที่มันลดลงไปเนี่ยก็ถือว่า จัดเก็บได้อยู่ในในระดับที่ถือว่า เหมาะสมแล้วก็เป็นประสิทธิภาพของผู้ปฏิบัติงานด้วยนะครับเพราะว่าขณะนี้เองเนี่ย
ค่ะ
ทีมเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรเองเนี่ยทำงานหนักนะครับ
อืม
ซึ่งในขณะนี้กำลังใกล้ถึงเวลาของการ ยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ
ค่ะ
ทุกคนก็ ต้องสแกนกันเป็นอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับว่าใครที่กำลังจะเสียภาษีเนี่ยมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องก็จะรีบ
ที่ต้องสแกนแบบถี่ขนาดนี้เพราะว่าต้องให้ได้ให้ให้ ตรงเป้า คือไม่ต่ำกว่าเป้าที่วางไว้ใช่ไหมคะ
คือเราต้องการให้ให้เป็นไปตามประมาณการ
ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้ถึงแม้ว่าจะมีการลดตัวเลขลงมาว่าประมาณการอาจจะไม่ได้ตามที่ตั้งไว้ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้านนะครับ ผมก็ยัง ยืนยันนะครับว่าเป้าของเราก็ยังอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า เราก็พยายามจะทำให้ เป็นไปตามประมาณการนะครับ
ค่ะ มาตรการที่ท่านบอกเนี่ยก็คือการสแกนในเรื่องของภาษีของส่วนนิติบุคคล
อือฮึ
ซึ่งจะต้องมีการเริ่มทยอยจ่ายใช่ไหมคะมีมาตรการอื่นอีกบ้างไหมคะท่านที่ทางสรรพากรเนี่ยกำลังจะเอาออกมาใช้
ใช่ครับ ครับ
ไม่เคยออกมาใช้เลยแต่ว่ากำลังจะออกมาใช้ยกตัวอย่างเช่นดิฉันอ่านข้อมูลนะคะบอกว่ามีความพยายามจะเอาคนที่อยู่นอกระบบเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
หลายแสนคนเหมือนกันเข้ามาอยู่ในระบบเสียภาษีซะ
อือฮึ ครับ
จะทำยังไงคะท่านคะ
คือเรื่องนี้ได้เคย มาที่ช่องสามครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ของคุณสรยุทธ์นะครับ
คุณสรยุทธ์ใช่ค่ะ
ก็คือเรื่องของการนำระบบ จี ไอ เอส มาใช้ในการ
จี ไอ เอส
ครับย่อมาจาก Geographic Information System หรือสารสนเทศทางภูมิศาสตร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งระบบนี้เนี่ยเป็นระบบที่เราสามารถที่จะสแกนทุกพื้นที่ ที่ ในประเทศไทย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเลขที่นี้มีคนอยู่เท่าไหร่อะไรเนี่ยซึ่งมันลิงก์ข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ได้รวมทั้งการลิงก์ข้อมูลจากการไฟฟ้าของผู้ใช้ไฟ
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าบ้านนี้ใช้ไฟมากใช้ไฟน้อย บุคคลที่อยู่ในบ้านนี้มีกี่คนพรุ่งนี้ย้ายไปอยู่ที่ไหนอันนี้ก็จะตามได้หมดนะครับ
แปลว่าอะไรคะแปลว่าถ้าสมมติบ้านหลังนึงมีคนอยู่ห้าคนแต่ว่าใช้ไฟเดือนละสองหมื่นนี่อาจจะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือว่าขายอะไรหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องหรืออาจจะมีรายได้ที่มันสมดุลกับกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นถูกไหมครับ
โอ้ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาคนเหล่านั้นเนี่ยไปดูในระบบเราว่าคนเหล่านี้อยู่ในระบบการเสียภาษีของเราหรือยังถ้ายังก็จะเชิญมานะครับสอบ
อืม
นะครับว่า ทำมาหากินอะไรนะครับเพราะว่าบางครั้งการไปสำรวจเนี่ยคนเหล่านี้อาจจะไม่ได้ทำธุรกิจอยู่ที่บ้านอาจจะไปหากินอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเขากลับมาเนี่ยคือหมดเวลาราชการไปแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้ก็ยังไม่ถูก นำเข้าสู่ระบบ แล้วก็ไม่ทราบว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องทำอะไรอาจจะ มีเงินได้แล้วถูกหักหน้าที่จ่ายเอาไว้
อืม
นะครับก็คิดว่าไอ้หักหน้าที่จ่ายนั่นคือการเสียภาษีไว้ครบแล้วไม่ต้องทำหน้าที่อะไรอื่นอีกนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับประชาชนแล้วก็ คนที่มีรายได้นะครับ
แต่สงสัย จี ไอ เอส เนี่ยค่ะท่านก็คือ
ครับ
จี ไอ เอส มันก็คือตัวเครื่องมือในการที่จะวัดดู
อืม
กิจกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละจุดที่เรามีการสุ่มใช่ไหมคะท่านคะ
คือเราสแกนทุกพื้นที่ในในตารางนิ้ว
สแกนทุกพื้นที่เลย ค่ะ
ที่มีอยู่นะครับสมมติว่าเขตพญาไทซึ่งผมกำลัง จะเริ่มต้นอยู่สามเขตนะครับก็คือที่เขตพญาไท พัทยาแล้วก็หัวหิน
ค่ะ
อันนี้คือคือไพลอตที่จะทำสามแห่งนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีเงินทุนเริ่มต้นเนี่ยก็คิดว่า สามแห่งเนี่ยน่าจะพอดีพอดีนะครับแล้วถ้าหากว่าทำแล้วได้ผล ก็จะขยายไปทั้งประเทศนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันจะตาม คนในประเทศไทยได้ทั้งหมดตอบโจทย์ว่าคนหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านคนของเราเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่ต้องเสียภาษีเท่าไหร่มีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในวัยเรียนเท่าไหร่นะครับเป็นคนชราที่ไม่ได้ทำงานอีกเท่าไหร่อันนั้นคือสิ่งที่จะตอบโจทย์ของของประเทศไทยนะครับ
อีกทีหนึ่งนะคะเวลาสแกนเนี่ยจะจะเห็นอะไรบ้างคะท่าน
จะเห็นบ้านทุกบ้านเลขที่เลย
เห็นบ้านทุกบ้านเลย
ในเขตพญาไทมีบ้านเลขที่กี่หลังก็จะเห็นหมด แล้วในบ้านนั้นมีคนกี่คนก็จะทราบหมดนะครับ
เอ๊ะปกติเราก็มีทะเบียนราษฎร์มีอะไรอยู่แล้วทำไม
อันนั้นมันเป็นเรื่อง
ไอ้ข้อมูลจากตรงนั้นเราถึงใช้ไม่ได้ท่าน
อันนั้นมันจะเป็นงานแมนนวลนะครับ
อื ม
แต่อันนี้มันจะเป็นการสแกนแล้วก็จะดูว่า คนที่อยู่ในพื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ยมันครบหรือยังนะครับเพราะขณะนี้มันเหมือนกับเป็นการดูจากข้างบนลงข้างล่างไม่ใช่เดินตามแนวราบซึ่งมันมองไม่เห็นว่าภาพรวมทั้งหมดมันคืออะไรนะครับ
ฮะ
แล้วก็อย่างน้อยก็จะรู้ขนาดของการใช้ไฟว่ากลางคืนใช้ไฟหนาแน่นตรงไหนมันจะมันจะบอกนะครับแล้วก็กลางวันมันหนาแน่นตรงไหน มันก็จะเป็นสิ่งบอกเหตุได้ว่ากลางคืนมันต้องมีธุรกรรมหรือมีอะไรเกิดขึ้นในในพื้นที่ของเรานะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะ เรียกมาดูความผิดปกติได้เพราะว่ากลางคืนเราไม่มีคนทำงานถูกไหมครับเพราะสรรพากรทำงานแค่
ค่ะ
สี่โมงครึ่ง
แต่ไอ้เจ้านี้มันจะทำงานตลอดใช่ไหมคะ
คือราชการ ขณะนี้ผมผมให้ แนวคิดไปว่าธุรกิจมันไม่ได้หลับ
ค่ะ
กลางคืนก็มีคนทำธุรกิจกลางวันก็มีคนทำธุรกิจเพราะนั้นความเป็นธรรมระหว่างคนกลางวันกับคนกลางคืนต้องเท่ากัน
อืม
คนกลางคืนก็ต้องถูกมอนิเตอร์เหมือนกันนะครับ
นี่กำลังจะมี Pilot Project ในสามเขตด้วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะรวมถึงที่หัวหินด้วย
ใช่ฮะ
พัทยา
ครับ
นะคะแล้วก็ที่กรุงเทพก็เขตพญาไท
ใกล้กลมเลย
ต่อไปนี้ไม่มีใครหนีได้แล้วใช่ไหมคะภาษี
ไม่หนีไม่ได้แล้วนะครับอันนี้จะถูกตรึงไว้หมดนะครับ
ค่ะอันนี้แปลว่าเราพยายามจะเอาคนที่อยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามา
ถูกครับ
ใช่ไหมคะมีเยอะไหมคะท่านคะเพราะว่ามีคนบอกว่าบ้านเราเนี่ยไอโครงสร้างภาษีโดยเฉพาะคนเสียภาษีเนี่ย
อือฮึ
คือค่อนข้างจะน้อย
ครับ
นะคะนับเป็นไม่อาจจะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปถ้าดิฉันจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ ฮะ
เฉลี่ยต่อจำนวนประชากรเนี่ยนะคะในร้อยคนเนี่ยคือยี่สิบคนเนี่ยทำงานเลี้ยงอีกที่เหลือ
ครับคืออย่างนี้ฮะคือเอาง่ายๆว่าประชากรเรามีอยู่ประมาณเกือบเจ็ดสิบล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แบบแสดงรายการที่เสียภาษีประจำปีของบุคคลธรรมดาอยู่ประมาณสักสิบ สิบล้านเศษๆแบบนะครับ ก็ต้องมาตอบว่าอีก ห้าสิบหรือหกสิบนั้นเนี่ย
หายไปไหน
หายไปไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้อง หาคำตอบตรงนั้นออกมาที่เมื่อกี้คุณกรุณาถามแหละว่า หลบ หายไปอีกเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าในหกสิบที่
อืม
ที่ไม่ได้อยู่ในแบบสิบล้านเนี่ย เป็นนักศึกษานักเรียนเท่าไหร่ นะครับเป็นคนชราที่ไม่ได้ทำงานเท่าไหร่ แล้วก็คนทำงานที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบอีกเท่าไหร่นั่นคือสิ่งที่ จี ไอ เอส จะตอบ นะครับ
ซึ่ง พื้นฐานของการทำอย่างนี้ก็คือการเก็บข้อมูลที่จำเป็นเพื่อนำมาประมวลวิเคราะห์ให้เห็นถึงกิจกรรมของ
ครับ
ประชาชนนะคะแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรช่วงอายุของประชากรดูว่าอะไรเนี่ยจะเป็นเหตุให้มีการเกิดรายได้ตรงไหนบ้างใช่ไหมคะเคยมีประเทศไหนใช้บ้างไหมคะท่าน
ครับ ใช่ ครับ ใช่ เอ่อ เมื่อ สักสองเดือนที่ผ่านมานะครับมี
ค่ะ
ท่านทูต โปแลนด์ที่มาประจำประเทศไทยก็มาพบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ระหว่างรอที่จะพบผมเนี่ยผมให้สัมภาษณ์สื่ออยู่ ก็ถามว่าให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรก็บอกก็เลยบอกว่าให้สัมภาษณ์เรื่อง จี ไอ เอส นี่แหละก็บอกโอ๊ยโอ้โหฟังแล้วน่ากลัวเพราะประเทศเขายังไม่มี
Yes ค่ะ
นะครับ ก็ผมคิดว่า น่าจะเป็นประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะผมคิดว่านะน่าจะทำด้วยระบบ จี ไอ เอส นะครับ
เอ๊ะแล้วประเทศอื่นเขาก็มีการจัดเก็บภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยเขามี
ความสำนึก
อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะท่านนะ
ความสำนึกในหน้าที่ของประชาชนที่มีรายได้นะครับ ถามว่ามันสำคัญไหมกับการขยายให้คนที่อยู่นอกระบบเข้ามาในระบบสำคัญสำคัญตรงไหนฮะสำคัญตรงที่ว่าคนที่อยู่ในระบบเนี่ยจะได้รับภาระน้อยลง
อืม
แทนที่อัตราภาษีควรจะน้อยกว่า สามสิบห้า
ค่ะ
สำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ก็ ทำให้มันต้องคง สามสิบห้า เพราะว่า เราต้องการเงินภาษีในการพัฒนาประเทศแต่ว่าการจัดเก็บมันยังไม่ได้เกิดความเป็นธรรมทั้งหมดคือถ้าคนทั้งคนที่อยู่ในประเทศไทยเสียภาษีกันครบอัตราภาษีมันต้องลดลงนะครับมันเป็นไปตาม demand supply เหมือนเหมือนหลักการตลาดทั่วๆไป
อืม
นะครับ
ถ้าเป็นไปตามแผนที่ได้วางไว้เนี่ยคิดว่าระบบนี้จะมีความสมบูรณ์คือแปลว่าจะทำได้ทั่วประเทศเนี่ยสักเมื่อไหร่คะท่านคะ
ครับ เอ่อผมจะเริ่มทำเนี่ย pilot เนี่ยคือไตรมาสที่สี่คือไตรมาสสุดท้ายของปีงบประมาณเนี้ยนะครับจะทำ แล้วก็ในปีงบประมาณหน้าก็จะคิดว่าคงขยายไปทั่วประเทศ
อืม
นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการจัดเก็บภาษีเป็นอย่างอย่างมากแล้วก็สามารถที่จะให้ทุกคนเนี่ยเสียภาษีอย่างเป็นธรรมนะครับแล้วก็คนที่เสียภาษีอยู่แล้วเนี่ย เขาจะได้มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
เขาทำถูกแล้วนะครับเพราะนั้นคนที่อยู่นอกระบบแล้วกลับเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ยคือสิ่งที่เราจะต้องไปค้นหาแล้วก็ทำให้คนที่อยู่ในระบบมีความรู้สึกที่ดีนะครับกับการจัดเก็บภาษีของกรม นะครับ
ทำไมคนชอบกลัวเรื่องภาษีท่านคะ
ก็เมื่อกี้ตอบนะครับว่าการที่กลัวเนี่ยหมายถึงว่ามันมีอยู่มีมีอยู่หลายหลายประเด็นที่กลัวก็คือหนึ่ง
ค่ะ
เอ่อ คิดว่ามันยุ่งยาก
อืม
นะครับสอง ก็คือเสียภาษีไม่ครบ
ค่ะ
มีรายได้แต่เสียไม่ครบหลบนะครับอันนี้ก็ต้องกลัวแต่ถ้าคนทำถูกทุกอย่างปฏิบัติถูกทุกอย่างเขาไม่กลัวไม่ต้องกลัวใครเลยนะครับ
ฮะ นอกเหนือจากระบบ จี ไอ เอส ที่กำลังจะมาใช้ปลายปีนี้แล้วเนี่ยเรามีเขาเรียกว่ามาตรการหรือว่ามีเครื่องมืออื่นๆอีกบ้างไหมฮะเอ่อได้ข่าวมาว่าจะเก็บภาษี
อือฮึ ครับ
สินค้ามือสองด้วย
ครับ
มันมันคืออะไรคะท่านคะ
คือเรื่องของสินค้ามือสองเนี่ยมันเป็นเอ่อมันก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าบางอย่างควบคุมได้บางอย่างก็ควบคุมไม่ได้นะครับอย่างเช่นงานศิลปะก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ อืม อ่าแล้วขายทอดต่อไปเรื่อยๆ
นะครับ ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องมีมีรายได้ก็ต้องเสียภาษี
ค่ะ ฮะ
นะครับสินค้ามือสองหรือว่าสินค้าบางอย่างเนี่ย เอ่อเมื่อมันเป็นของเก่าเนี่ยบางที value added มันเพิ่มขึ้นแต่บางอย่างมันก็ลดลงนะครับอย่างอย่างเช่นรถยนต์อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อเป็นของเก่ามันอาจจะลดแต่บางบางรถบางรุ่นก็อาจจะไม่ลดเพราะมันเป็น
ยิ่งเก่ายิ่งแพงใช่ไหมฮะ
อาจจะเป็นรถที่เป็นรถสะสม
ค่ะ
ก็จะแพงนะครับมันก็จะมีอยู่ ประเภทแบบนี้นะครับมีทั้งราคาที่ถูกลงกับราคาที่คนวิ่งหามันก็จะสูงขึ้นเป็นปกติ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยผม ไปดูงานที่อังกฤษมาเนี่ยนะครับที่อังกฤษเนี่ยเขาเก็บสินค้ามือสองเนี่ยเขาเก็บทุกอย่าง ไม่ใช่เฉพาะรถยนต์อย่างเดียวหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์รถบัสรถ
ค่ะ
อะไรก็ตามเก็บหมด
เก็บหมดนะคนอังกฤษถ้วยกาแฟยังเก็บเลย
นะครับ ใช่นั่นคือสิ่งนั่นคือสิ่งที่ที่เราจะต้องพยายามที่จะ นำสิ่งที่มันควบคุมยากเนี่ยให้เข้ามาอยู่ในระบบให้หมดนะครับแล้วมันจะเกิดความเป็นธรรมเพราะ อย่างกรณีของรถมือสองที่เราเห็นเต็นท์อยู่เกลื่อนกลาดเนี่ยนะครับมันก็
<laughs> ค่ะ
เหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับคือเวลาจะขายรถ ผู้ขายกับผู้ซื้อก็ไม่ได้ซื้อกันโดยตรง
ค่ะ
มันก็ไปผ่านเต็นท์พอไปผ่านเต็นท์เนี่ย เอ่อ เวลาขายผมซื้อรถจากคุณกรุณามา ผมก็ให้โอนลอยไว้
อืม
นะครับพอมาถึงมีคนต้องการปุ๊บก็โอนผ่านไปเลยผมก็เป็นคนกลางที่อยู่ตรงเต็นท์ผมก็ไม่ต้องมาผ่านผมเลยผมก็ได้ส่วนต่างไป แล้วมันไม่มีอะไรที่ไปจับต้องได้ว่าเอ๊ะผมได้ส่วนต่างจากคันนี้เท่าไหร่แล้ววันนี้ขายรถไปกี่คัน
ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปเก็บภาษีตรงนี้เราจะมีวิธีการยังไงคะท่านคะ
คือโอกาสของการปฏิรูป การเมืองปฏิรูประบบต่างๆเนี่ยรวมทั้งการปฏิรูประบบภาษีเนี่ยนะครับ ก็จะบัญญัติในเรื่องของสินค้าประเภทนี้อาจจะต้องบัญญัติเข้าไปไว้ในประมวลรัษฎากร
อืม
นะครับเพื่อ ทำให้มันสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาคอยเฝ้าระวังว่าคนนั้นขายครบหนีหรือว่าอะไรแต่พยายามจะบรรจุไว้เพื่อให้การควบคุมโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเนี่ยทำหน้าที่แทนเรา นะครับ
ท่านพูดถึงตรงนี้ก็ขอความรู้ความเห็นจากท่านต่อเลยเมื่อสักครู่เราบอกว่าอาจจะใช้โอกาสนี้ที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปประเทศปฏิรูปโครงสร้างการเมืองอะไรต่างๆซึ่งแน่นอนอันหนึ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือเรื่องของการปฏิรูประบบการจัดเก็บภาษีด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ
ครับ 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 ใช่ครับ
ในการที่จะได้มาซึ่งเงินแล้วก็นำไปบริหารแล้วก็พัฒนาประเทศ
อือฮึ
เรามีอะไรที่เป็นช่องว่างช่องโหว่แล้วในความเห็นส่วนตัวท่านรู้สึกว่าจะต้องทำเลยถ้าไม่ทำไม่ได้ถ้าจะปฏิรูปการเมืองไม่ทำตรงนี้ไม่มีทางเด็ดขาด
ครับ ก็คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง คนไทยเป็นคนที่สบายๆ
อืม
ย่อหย่อนต่อการปฏิบัติตามกฎหมาย คิดว่ากฎหมายมีเอาไว้หลบเอาไว้เลี่ยงนะครับแต่ต่อไปนี้เนี่ยเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีเรื่องของ การไม่เสียภาษีเนี่ยก็จะถูกดำเนินคดีอาญาอย่างเข้มงวดนะครับโดยการใช้กฎหมายบังคับนะครับเพราะว่า คนบางคนเนี่ย เอ่อ เสียภาษีไว้บางส่วนก่อน
ค่ะ
ตรวจเจอ
ค่อยไปเสียเพิ่ม
ค่อยไปเสียเพิ่ม
ค่ะ
ก็แค่คดีแพ่งนะครับ ไม่มีการลงโทษทางอาญาเพราะในในประมวลรัษฎากรได้บัญญัติเอาไว้ในเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ย
อืม
ผิด นะครับต้องดำเนินคดีอาญา เขาเรียกว่า มีเจตนาหลีกเลี่ยงภาษีนะครับ แต่เราก็ มีความรู้สึกว่าไอ้กฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มีความ ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีความเข้มงวดทุกคนก็ละเลยกันไปหมดนะครับ
แต่การบังคับใช้กฎหมายนี้มันอาจจะยังไม่รวมถึงของการปฏิรูประบบการจัดเก็บภาษีหรือว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับภาษีถ้าเกิดเราจะข้ามไปตรงนั้น
อือฮึ ครับ
เรื่องของการ enforce เนี่ยต้องทำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดจะต้องมีอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงในแง่ของกฎหมายเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราต้องควรจะทำคะท่านคะ
ครับอือฮึ ครับ ก็มีเรื่องทั้ง ภาษีระหว่างประเทศนะครับอันนี้
มันคืออะไรคะท่านคะ
คือขณะนี้เรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี ในปีปลายปี ห้าแปดนะครับเพราะนั้นความเป็นสากลในเรื่องของการเอื้อต่อการลงทุนข้ามชาติเนี่ยนะครับเราต้องมองประเทศเพื่อนบ้านมองประเทศที่เขา
อืม
เอ่อมีความทันสมัยในเรื่องของการจัดเก็บภาษีเนี่ยเอามาเทียบเคียงเพราะนั้นคนก็จะย้ายฐานไปหมดนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยทุกคนเป็นเป้าหมายในใน
เพราะภาษีต่ำมากใช่ไหมคะ
กลุ่ม เพราะภาษีต่ำถ้าต่ำเพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะดูปลายเหตุว่าเอ๊ะทำไมสิงคโปร์ต่ำนะครับทำไมไม่ลดตามสิงคโปร์แต่เราไม่ได้ดูว่า
อืม
ความสามารถในการเสียภาษีของคนสิงคโปร์เนี่ยเขาสูงกว่าเรา นะครับประชากรเขาห้าล้าน
ค่ะ
นะครับแต่คนเสียภาษีเนี่ย หนึ่งล้านแล้วทุกคนเสียหมด
ฮะ
นะครับแต่ของเรา หกสิบเจ็ดสิบ ล้านแบบ สิบล้านแบบ เป็นแบบที่มีเม็ดเงินภาษีประมาณสองล้าน
ค่ะ
ที่เหลือ ก็คือไม่ถึงเกณฑ์ได้คืน
อืม
อย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ที่เราจะมองว่าเอ๊ะทำไมอัตราภาษีเราถึงได้สูงนะครับเพราะว่า ความไม่เท่าเทียมกันในเรื่องของของเอ่อเงินที่นำมาเสียภาษีมันต่างกัน
แปลว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปที่เราคุยในตอนต้นมาตรการต่างๆที่ท่านบอกกำลังจะนำมาใช้ไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
จี เอ เอส หรือว่าการเอานอกระบบเนี่ยเข้ามาในระบบมากขึ้นเนี่ยในที่สุดมันจะทำให้
ครับ อือฮึ
เอ่อเรียกว่ามาตรฐานการเสียภาษีในบ้านเราเนี่ยอาจจะทัดเทียมกับประเทศที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วอย่างสิงคโปร์
ใช่ครับ
แล้วในที่สุดเราก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของ incentive หรือว่าแรงดึงดูดใจของนักลงทุนที่จะมาลงทุนในบ้านเราเสียภาษีน้อยลงอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูก ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่ที่เราเราต้องทำไม่ทำไม่ได้เพราะว่าประมวลรัษฎากรเองเนี่ยได้ใช้มา ปีนี้เป็นปีที่กรมครบเก้าสิบเก้าปี
ค่ะ
นะครับประมวลรัษฎากรมีการ ใช้งานมานานนะครับเพราะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันมันต้องปรับแล้ว
ค่ะ กี่ปีแล้วนะคะท่าน
นะครับ จะครบเก้าสิบเก้าปีในเดือนกันยา
เก้าสิบเก้าปี
นะครับ ครับ
แล้วก็ยังไม่มีการ เรียกว่าปรับหรือว่าแก้ครั้งใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันแก้ค่อนข้างยากนะครับไม่ว่าจะเป็นการแก้ถ้อยคำหรือว่า
อืม
ทำอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องเข้าสู่สภานะครับแก้นู่นแก้นี่ทำได้ยากนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ของการปฏิรูประบบการเมืองราชการเนี่ยการปฏิรูปกฎหมายภาษีก็จะทำควบคู่กันไปด้วยกับมาตรการในเรื่องของประสิทธิภาพของการทำงาน
ค่ะแต่ว่าในระหว่างที่แก้กฎหมายยังทำไม่ได้หรือทำลำบากที่สิ่งที่ท่านจะทำได้ก็คือการเอาคนมาอยู่ในระบบ
นะครับ ใช่ครับ
กลับไปที่ จี เอส นิดนึงยังมีคำถามค้างอยู่ถ้ามีคนคัดค้านคนบอกว่าเอ้ยหาเช้ากินค่ำลำบากอยู่แล้วจะมาเก็บอะไรกันท่านจะทำยังไงคะ
ครับ คือหาเช้ากินค่ำเนี่ยก็คือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่มีหน้าที่ต้อง ต้องยื่นแบบนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเก็บข้อมูลเอาไว้ให้ได้ว่า
อืม ค่ะ
อธิบายได้ตอบคำถามได้นะครับว่าคนที่ไม่ถึงเกณฑ์หาเช้ากินค่ำเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ไม่ได้บอกว่าหาเช้ากินค่ำต้องมีหน้าที่ต้องเอามาเสียภาษี
ค่ะ
นะครับ
ก็ไม่ห่วงเรื่องที่จะมีคน
ใช่
เดือดร้อนในแง่ที่ได้ รายได้น้อยแล้วจะมาบอกว่าไม่ควรจะมาเก็บอย่างนี้อันนี้ก็คือถ้าไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ไม่
ก็กฎหมายก็ยกอยู่แล้วนะครับก็เว้นนะ
มีอะไรอีกบ้างคะท่านนอกเหนือจากระบบที่เราพูดถึง จี วี เอส สินค้ามือสองภาษีน้ำมัน
ภาษีน้ำมันเป็นเรื่องของกรมสรรพสามิต
ค่ะ
นะครับ ซึ่งกรมสรรพสามิตก็มีหน้าที่ในเรื่องของการกำหนด ภาษีน้ำมันอยู่แล้วนะครับของสรรพากรก็ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวในเรื่องของของภาษีน้ำมันนะครับ
ค่ะ มาสุดท้ายคือ วี เอ ที หรือว่าแวต
ครับ
ภาษีมูลค่าเพิ่มบ้านเราเนี่ยใช้มา
อือฮึ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีข่าวมาตลอดนะคะ
ครับ
รวมถึงในช่วงหลังๆด้วยนะคะหลังจากที่มีการเข้ามาควบคุม
ครับ
การปกครองเนี่ยก็บอกว่าให้คงไว้เจ็ดจากเดิมที่จะไปสิบมันอะไรฮะท่านตกลงเราจะต้องไปสิบในวันหนึ่งใช่ไหมคะในที่สุดแล้วต้องไปถึงตรงนั้น
ครับ อือฮึ คือ คือสิบเนี่ยเป็นการตราไว้ในกฎหมายอยู่แล้วนะครับว่าอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มคือ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่เป็นเจ็ดเนี่ยเพราะเราเป็นการลด ลงมานะครับแล้วก็ได้ขยายเวลามาเรื่อยๆจนกระทั่งจะสิ้นสุดเอาวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ก็เกือบแล้วนะคะท่าน
ใกล้แล้วฮะนะครับ
<laughs>
ซึ่งถ้าหมดสามสิบกันยาแล้วยังไม่มีการ ขยายเวลาของการลดอัตราก็จะกลับไปที่สิบเลยนะครับ
อืม
แต่ว่า ขณะนี้เนี่ยเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ กรมได้เสนอกับ คณะไปนะครับว่าให้คงขอขยายเวลาการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มจาก
ค่ะ
เดิมที่จะสิ้นสุดสามสิบกันยาเนี่ยก็ให้ยังคงเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่อีกไปอีกหนึ่งปีโดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะครับก็จะไปสิ้นสุดเอาสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเราอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีหรือไงท่านคะ
ครับ ใช่ครับหนึ่งภาวะเศรษฐกิจที่ที่ชะลอตัวนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นในระยะเวลาหนึ่งปีก็เป็นระยะเวลาที่รัฐบาลใหม่จะมาทบทวนแล้วก็ดูสถานการณ์เรื่องของภาวะเศรษฐกิจว่าถ้าข้างหน้ามันดีขึ้นนะครับรัฐบาลเห็นว่าควรจะปรับแล้วหรืออย่างไรก็เป็น
อืม
เป็นเรื่องที่รัฐบาลจะกำหนดเป็นนโยบายออกไปนะครับ
ก็จนกว่าจะถึงปีหน้าเราก็ยังไม่ต้องคิดตรงนั้นแต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันต้องขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะท่านคะ
ก็อาจจะอาจจะขยายไปเรื่อยๆก็ได้เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลถ้าเห็นว่าการจัดเก็บภาษีเก็บแล้วก็ยังได้ตามประมาณการก็ยังยังมีเม็ดเงินในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณได้ดีเป็นปกติก็อาจจะคงไว้ที่เจ็ดก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ สุดท้ายนี้ ถามท่านว่าตกลงสำหรับปีนี้เราเจอกับ
ครับ
วิกฤตการเมืองเศรษฐกิจการจัดเก็บภาษีที่ต่ำกว่าเป้าเราจะไม่มีปัญหาเรื่องของการบริหารงบประมาณรายได้รายจ่ายประจำปีใช่ไหมท่าน
อือฮึ ครับ คือการต่ำกว่าประมาณการเนี่ยต่ำไปเพียง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับแต่ว่างบประมาณรายจ่ายในปีห้าแปดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไม่มีโครงการใหญ่ๆที่จะต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลนะครับยังคงมีงบผูกพันเดิมอยู่ประมาณสักยี่สิบโครงการนะครับนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องรายจ่ายปกติแล้วก็เรื่องของงบพัฒนาปกตินะครับเพราะฉะนั้นเงินที่เก็บได้กับรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะท่านคะที่มาให้ข้อมูลกับเรานะคะทั้งหมดก็คือกรุณา
ครับสวัสดีครับ
Talk to me ในคืนนี้นะคะติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งวันนี้ดิฉันกรุณาบัวคำศรีและท่านทิบดีลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ